อ้าววันนี้นะคะ เวรทำความสะอาดเป็นกลุ่มของพวกเราใช่ไหม ใช่ค่ะ โอเคค่ะ ถ้างั้นวันนี้เนี่ยพวกเราทุกคนต้องช่วยกันทำความสะอาดนะคะ มาเลยยังไงเดี๋ยวครูช่วยอีกแรงนึงนะ ลุยเลยค่ะ นี่พร้อมทำความสะอาดหรือยังคะ <laughs> พวกเธอด้วยพร้อมหรือยัง ลุยเลยครับ
คุณครูคะฝุ่นพวกนี้มาจากไหนหรอคะ ก่อนหน้านี้ไม่เห็นมีฝุ่นเยอะขนาดนี้เลย งั้นพวกเราคงต้องช่วยกันทำความสะอาดทุกวันเลยใช่ไหมคะ
ฝุ่นพวกนี้ก็มาจากการที่เราเนี่ยปรับปรุงแล้วก็ขยายอาคารเรียนของเราไงคะ แล้วก็ลานกีฬาด้วย เพื่อยกระดับโรงเรียนของเราเนี่ยให้มีคุณภาพการศึกษาที่ดีมากขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ แต่ว่านักเรียนทุกคนค่ะไม่ต้องกังวลเรื่องฝุ่นละอองไปเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยสภากรุงเทพมหานครได้มีการประชุมติดตามปัญหาเรื่องร้องเรียน เกี่ยวกับผลกระทบด้านฝุ่นละอองของโครงการ การปรับปรุงโรงเรียนวัดศรีสุขของเราค่ะ โดยมีผู้บริหารสำนักการโยธา สำนักการศึกษา สำนักงานเขตคลองสามวา และผู้ที่เกี่ยวข้อง ร่วมประชุมเพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหานี้ในเรื่องนี้อย่างจริงจังค่ะ
เวลาพวกผมเข้าแถวอยู่ มันก็จะมีฝุ่นละอองลงมาครับ ถ้าเกิดสูดดมเข้าไปก็อาจจะเป็นอันตรายต่อร่างกายได้ครับ
สนามกีฬาก็มีฝุ่นเยอะนะคะพอวิ่งเล่นก็พ่อแม่ก็ว่าค่ะกระโปรงเปื้อนอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็มีปัญหากับเพื่อนนะคะเพื่อนเป็นโรคภูมิแพ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเราใส่รองเท้าเดินขึ้นไปบนห้องอย่างเงี้ยค่ะ ฝุ่นมันก็ติดตามรองเท้าแล้วเวลาลมมันพัดอย่างเงี้ยค่ะ ฝุ่นมันก็ปลิวเข้าไปในจมูกเพื่อนอย่างเงี้ยเพื่อนเขาก็แบบหายใจไม่ออกไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ มีฝุ่นเวลาตอนเล่นตอนกลางวันนะครับ มีฝุ่นฟุ้งทั่วขึ้นไปถึงชั้นหนึ่งเลยครับ
ค่ะระหว่างที่กำลังก่อสร้างอาคารเรียนเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นเหรอคะผอ
คือทางผู้รับเหมาเนี่ยเขาแถมให้เรา ว่าเป็นพื้นปูนซีเมนต์นะคะยาวไปถึงนู่นเป็นพื้นคอนกรีตทีนี้มันเป็นฝุ่นขึ้นมานะคะ มันเป็นฝุ่นขึ้นมาใช่เกิดฝุ่นขึ้นมา เพราะฉะนั้นนี่ ทาง เด็กเนี่ยเขาก็จะ ผิวเขาจะคันนะคะก็เลยแจ้งไปทางสภากทมทางสภากทมก็เอาแอสฟัลต์นะคะ มาลงให้นะคะ ก็ทำให้ฝุ่นเนี่ยหมดไปนะคะ
มีการแก้ไขเนี่ยอย่างถ้าผู้รับเหมามีเหตุโดยการก่อสร้างเนี่ยเขาก็มีกฎมีระเบียบอยู่แล้วว่าคุณจะต้องมีเขาเรียกว่าสแลม ในการกันฝุ่นกันละอองอะไรต่างๆเนี่ย ทีนี้ถ้า ผู้รับเหมา ในกรณีไม่มีสแลมมากันอย่างเงี้ยเขาก็ผิดอยู่แล้ว นะฮะเราก็สามารถที่จะ ให้ทางสำนักงานเขตเนี่ยเขาเชิญผู้รับเหมามานั่ง มาประชุมมาหารือกันโอเคนะคุณก่อสร้างเนี่ยคุณทำผิดระเบียบนะ ทำให้พี่น้องประชาชนมีปัญหาหรือว่าเด็กนักเรียนครูมีปัญหาอย่างเงี้ยเขาต้องแก้ไขให้กรุงเทพมหานครเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับเราก็พยายามที่จะ เข้าไปดำเนินการในการแก้ไขนะครับ ตลอดเวลานะครับที่มีพี่น้องประชาชนได้ร้องเรียนมานะครับ
พอมีการแก้ไขแล้วมันก็หมดไปอะค่ะ ฝุ่นก็ไม่ค่อยติดตามเสื้อผ้าแล้วเพราะว่าเราลาดยางแล้ว
หลังจากการแก้ปัญหาแล้วมันก็ดีขึ้นครับ เพราะแบบไม่มีฝุ่นฟุ้งตอนกลางวันนะครับและตอนเช้าด้วย
ต่อไปนี้หนูคงไม่ต้องทำความสะอาดกับฝุ่นละอองเยอะอีกแล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อน ถึงโรงเรียนเราเนี่ยจะไม่มีฝุ่นละอองเยอะๆแล้ว แต่ยังไงพวกเราทุกคนก็ต้องช่วยกันทำความสะอาดห้องเรียนของเราอยู่ดีค่ะ
รักกรุงเทพ ร่วมสร้างกรุงเทพ